ย้อนอดีต 49 ปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงลุยสมรภูมิรบที่บ้านหมากแข้ง เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 เพจ Facebook Army Military Fraud ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงลุยสมรภูมิรบที่ห้วยหมากแข้ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2519 หรือเมื่อ 49 ปีก่อน ย้อนไปในปีพุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะมีพระอิสริยยศ เป็นร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ประจำการอยู่ที่หน่วยทหารจังหวัดพิษณุโลก ทรงทราบว่าที่หมู่บ้านหมากแข้ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขา ไม่ห่างจากภูหินร่องกล้า เป็นหมู่บ้านเดียวในขณะนั้น ที่ไม่เข้าร่วมกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ จึงถูกโจมตีอย่างหนัก ทำให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเสียชีวิตจำนวนมาก เฮลิคอปเตอร์ที่มารับมาส่งทหาร ก็ถูกยิงตกทับบ้านเรือนราษฎร ชาวบ้านเสียขวัญต้องอพยพหนี จึงมีรับสั่งพลโทสมศักดิ์ปัจจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ว่าจะต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ แม้ว่าแม่ทัพภาคที่ 3 จะกราบบังคมทูลทัดทาน เนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แต่พระองค์ก็ทรงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ จากนั้นเวลา 15:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีรับสั่งให้นักบินเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง มุ่งไปยังฐานบ้านหมากแข้งทันที แต่ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังจะร่อนลง ยังไม่ทันที่จะแตะพื้น ฝ่ายผู้ก่อการร้ายได้ระดมยิงมายังเฮลิคอปเตอร์ จนไม่สามารถลงจอดได้ วินาทีนั้น ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอสาธิราช ก็ทรงกระโดดลงจากความสูงประมาณ 2 เมตร แล้ววิ่งฝ่ากระสุนหลบเข้าที่กำบังอย่างกล้าหาญ เมื่อทรงถึงที่มั่น พระองค์ก็ได้ทรงบัญชาการทันที รับสั่งให้ทหารตามเสด็จ ยิงตอบโต้ผู้ก่อการร้าย และยังมีคำสั่งให้ใช้ปืนใหญ่จากฐานบ้านห้วยมุ่น ยิงถล่มผู้ก่อการร้ายด้วย กระทั่งเวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระโอสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร จึงทรงมีบัญชาการให้ชุดปฏิบัติการออกลาดตระเวน โดยทรงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดด้วยพระองค์เอง แม้แม่ทัพภาคที่ 3 ได้กราบบังคมทูลทัดทานด้วยความเกรงว่าจะทรงเป็นอันตราย แต่พระองค์ทรงมีรับสั่งว่า ฉันต้องไป เพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร ทรงนำหน้าทหารบุกตะลุยไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย ท่ามกลางเสียงปืนดังไม่ขาดสาย แต่พระองค์ไม่ทรงหวั่นเกรงแต่ประการใด ในที่สุดผู้ก่อการร้ายก็ต้องล่าถอยไป จากนั้นทรงฝ่าดงระเบิดไปที่หมู่บ้านหมากแข้ง เสด็จไปยังบริเวณที่เฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตก ตรวจสภาพเฮลิคอปเตอร์ แล้วเข้าไปปลอบขวัญราษฎร ทรงขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า ทหารจะคุ้มครองความปลอดภัยอย่างเต็มที่ และได้เสด็จไปที่โรงเรียนหมากแข้ง ที่เคยถูกผู้ก่อการร้ายปิดล้อมและยึดเอาไว้ แต่ฝ่ายรัฐยึดกลับคืนมาได้ เพื่อพระราชทานให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียน คืนนั้นทรงประทับแรมที่ฐานปฏิบัติการ โดยบรรทมในหลุมบุคคล ซึ่งมีความลึกประมาณ2 ฟุต หลังคามุงด้วยหญ้าคา ทรงใช้เป้ทหารหนุนพระเศียร และบรรทมในชุดเครื่องแบบสนามที่ทรงนำไปชุดเดียว โดยไม่มีเครื่องกันหนาว หรือผ้าห่มแม้แต่ผืนเดียว นายอินตาสิงขอน ผู้ใหญ่บ้านหมากแข้ง ยังคงจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ดี เล่าว่า พระองค์ท่านทรงปฏิบัติเหมือนทหาร ตื่นตั้งแต่ตี 5 นอนตอนกลางคืนไม่มีผ้าห่ม ยังไม่ได้ส่งพระพักตร์ก็ออกลาดตระเวน เสวยข้าวจี่ทาไข่กับปลาร้า ครั้งนั้นทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะ รู้สึกว่ารอดจากภัยคอมมิวนิสต์ รอดจากความตายแล้ว ก็พากันดีใจ และภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นี่คือที่มาของอุทยานเทิดพระเกียรติหมู่บ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งเป็นบทบาทหนึ่งของวีรกษัตริย์ รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี และอาจเป็นกษัตริย์พระองค์แรก หลังจากรัชกาลที่ 2 เป็นต้นมา ซึ่งทรงมีโอกาสได้เข้าร่วมสมรภูมิรบด้วยพระองค์เอง เพื่อปกป้องประชาชน และผืนแผ่นดินไทย
พระวีรกรรมสุดกล้าหาญในล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 ที่บ้านหมากแข้ง หมู่ 4 ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง สมรภูมิพระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ถือเป็นพระกรณียกิจอันห้าวหาญของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ที่ทำให้พสกนิกรได้แซ่ซ้อง ว่าทรงเป็นมิ่งขวัญให้แก่คนไทยทุกคน ไม่ว่าเชื้อชาติและศาสนาใด ที่มาของอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งแห่งนี้ เกิดขึ้นจากในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น หลายประเทศกำลังทำสงครามกับคอมมิวนิสต์ ในประเทศไทยเองก็เช่นกัน ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เคลื่อนไหวปฏิบัติการรุนแรงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรอยต่อ 3 จังหวัด ครอบคลุมอำเภอหล่มสัก และหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายและนาแห้ว จังหวัดเลย รวมถึงอำเภอนครไทย และชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก จนกระทั่งเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ลอบเข้าโจมตีที่ฐานปฏิบัติการของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นาย และบาดเจ็บสาหัส1นาย ทางกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหาร 1617 ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับ ทว่าขณะที่นักบินนำเครื่องขึ้น ได้ถูกผู้ก่อการร้ายยิงตกลงมา วันต่อมาเหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น และมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทราบ ด้วยความห่วงใย พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหาร ตำรวจ และราษฎรในพื้นที่ โดยวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปฐานปฏิบัติการบ้านห้วยมุ่น หลังจากประทับรับฟังการบรรยายสรุปแล้ว พระองค์ได้ทรงมีรับสั่งกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ในขณะนั้น ด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ เนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แม่ทัพภาคที่ 3 จะกราบบังคมทูลทัดทาน หากทว่าพระองค์ก็ทรงยืนยันหนักแน่นว่าชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนรักสถาบันคงเคยได้อ่านผ่านตาหรือได้ฟังเรื่องราวพระราชกรณียกิจ ที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 มาบ้างแล้ว โดยเฉพาะณบ้านหมากแข้งแห่งนี้ แต่วันนี้เรามีข้อมูลใหม่อีกด้านหนึ่ง ที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้ลงคลิปบทสัมภาษณ์อดีตตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย ที่ประจำฐานบ้านหมากแข้งที่ครั้งหนึ่งเคยออกปฏิบัติภารกิจร่วมกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ในปีพุทธศักราช 2519 โดยวาสนานานุ่วมได้เขียนสรุปบทสัมภาษณ์ย่อไว้ใต้คลิป บอกว่า ตำรวจได้เล่าถึงวันประวัติศาสตร์เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นร้อยเอก และทรงเสด็จไปกอบกู้สถานการณ์ เมื่อคอมมิวนิสต์ปิดล้อมโรงเรียน หมู่บ้านและฐานตำรวจที่กำลังจะละลาย ในตอนนั้นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย 1617 ต่างทำใจกันแล้วว่าคงตาย เพราะละลายตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เสบียงใกล้หมด ฮอก็ถูกยิงตก ชาวบ้านมาส่งเสบียงก็โดนยิง แต่ที่สุดในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ในเวลานั้นทรงเป็นร้อยเอก รับพระบัญชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้รีบมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ พร้อมราชองครักษ์ 7 นาย นั่งฮอมาลง แต่ฮอลงจอดไม่ได้ เพราะพื้นที่เขาไม่มีพื้นราบ จึงต้องฮอป ทรงกระโดดลงทางยุทธวิธี ทุกอย่างอยู่ในสายตา ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1617 ที่ประจำบนฐานบ้านหมากแข้ง จนนาทีที่พระองค์ตีลังกาม้วนหน้าทางยุทธวิธีเข้ามาในฐาน พร้อมปลดอาวุธปืนของตำรวจออกมาดูอย่างคล่องแคล่ว ทรงมีรับสั่งว่า เราก็เป็นทหารนักรบคนหนึ่ง ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ อาหารการกินก็ทรงเสวยเรชั่นที่มีอยู่ ข้าวผัดเนื้อกระป๋องที่ร้อยตำรวจโทปัญญาเล็กประชา ตำรวจนปภ. 1617 นำไปเทน้ำร้อนใส่และทอดไข่ดาวถวาย ทรงเสวยได้หมดด้วย ไม่แค่นั้น ร้อยตำรวจโทสุวิน วิริยะวัฒน์เล่าว่า ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10 ไม่มาในวันนั้น พวกตนเองคงไม่มีวันนี้ เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ แล้วพระองค์ท่านมาช่วย ถ้าในหลวงไม่มา ก็คงไม่มีพวกเราและบ้านหมากแข้งในวันนี้ นอกจากนั้นทรงอ่อนโยน เมื่อเห็นพระจันทร์สว่างเต็มดวง เมื่อทราบว่าจะเป็นวันลอยกระทง จึงทรงนำลอยกระทงด้วยการใช้ดอกไม้ลอยน้ำ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเล่ากันว่า พระองค์ทรงเสด็จประทับแรมที่ฐาน กระทั่งการต่อสู้สงบลง พระองค์จึงเสด็จกลับ